ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ วันนี้หน้าที่หรือหัวใจเลือกทางไหนใจก็เจ็บนะคะ นำเสนอเป็นตอนจบแล้วเนาะ คุณโสภิตจะคุยอะไรกับภูดิตและภูดิตกับชนทิชา จะ รักกันต่อไปได้หรือไม่ เรามาติดตามลุ้นกันในคลิปนี้เลยนะคะ ตามมาฟังเลยค่ะ หน้าที่หรือหัวใจเลือกทางไหนใจก็เจ็บ เรื่องโดย yenchaboy คุณหญิงก็คงจะรู้สถานการณ์ครอบครัวของคุณตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมครับ ว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้คนที่เป็นทุกข์แล้วก็ลำบากที่สุดก็คือลูกสาวคุณ ความลำบากของคุณในอดีต กับของน้ำในตอนนี้มันไม่เหมือนกัน ตอนคุณลำบาก คุณมีคนคอยช่วยเหลือ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ แต่สำหรับน้ำไม่ใช่ เธอไม่มีใครคอยหนุนหลัง ไม่มีอะไรอย่างที่คุณมี น้ำทำงานต่อสู้ทุกอย่าง เพื่อหาเงินรักษาแม่ หาเงินจุนเจือครอบครัว เธอน่าสงสารมากเลยนะครับ แกต้องการจะสื่ออะไรกับฉัน น้ำเสียงและสายตาไม่พอใจของเธอ ภูดิตรับรู้ได้เป็นอย่างดี ทางเดียวที่จะทำให้น้ำดีขึ้นคือแต่งงานกับผม ไม่มีทาง <laughs> อย่าเพิ่งรีบตอบรับหรือปฏิเสธสิครับ คิดก่อน คิดให้ดีๆ อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ แก่มากแล้วนะครับ โสภิตนั่งสูดหายใจเข้าออกแรงๆด้วยความโมโห คุณหญิงก็รู้นี่ครับ ว่าผมกับน้ำเรารักกัน ผมไม่มีทางปล่อยให้คนที่ผมรักลำบากหรอกครับ จริงไหมล่ะ โสภิตไม่ตอบ เอาแต่นั่งกัดฟันข่มอารมณ์เงียบๆเท่านั้น เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะให้เวลาคุณหญิงได้คิดสักหน่อยก็ได้ ถ้าตกลงเมื่อไหร่ ก็ติดต่อมาก็แล้วกันครับ แต่ผมจะบอกว่าเวลามันไม่เคยรอใครหรอกนะครับ ว่าแล้วชายหนุ่มก็ยันตัวลุกขึ้น เดินออกจากห้องไป ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดี ที่ลานจอดรถโรงพยาบาล ยังคงมีรถยนต์คันหรูของภูดิตจอดอยู่ที่เดิม โดยด้านในรถมีชนทิชาและบุรินทร์นั่งอยู่ ซึ่งเลขาชายหนุ่มให้เหตุผลที่ยังไม่ไปบริษัทว่า ผู้เป็นเจ้านายให้รอไปพร้อมกัน และเพียงไม่นานภูดิตก็เดินมาขึ้นรถด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ สีหน้ากังวลของชนทิชาทำให้ชายหนุ่มอดที่จะยื่นมือมาลูบแก้มเนียนของเธอไม่ได้ ไม่มี แค่คุยกันเฉยๆ ไม่มีอะไรให้ต้องคิดมากหรอกนะ แม้เขาจะพูดให้เธอเบาใจลงได้บ้าง แต่มันก็ทำให้เธออดห่วงไม่ได้อยู่ดี ออกรถได้แล้ว บุรินทร์ ครับนาย แล้วรถยนต์ก็เคลื่อนตัวออกจากลานจอดรถไป รถยนต์ที่กำลังแล่นไปตามท้องถนนนั้น ทำให้ชนทิชารู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันที เมื่อเส้นทางนั้นไม่ใช่เส้นทางที่จะไปบริษัทอย่างที่พูดกันเอาไว้ แต่ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะได้ถามอะไรออกไป บุรินทร์ก็เลี้ยวรถเข้าไปในซอยแห่งหนึ่ง ก่อนจะพบกับหมู่บ้านสุดหรูในซอยนั้น บ้านเรือนใหญ่โตกว่าบ้านของเธอมากพอสมควร แถมยังติดริมแม่น้ำอีกต่างหาก นี่เรามาที่ไหนกันหรอคะ ไหนคุณบุรินทร์บอกว่ามีงานต้องเคลียร์ด่วนไง หญิงสาวหันไปถามชายหนุ่มข้างกาย ก็ใช่ งานด่วนน่ะ ผมให้ บุรินทร์จัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมถึงยังให้น้ำออกมาล่ะ คุณแม่ไม่สบายอยู่นะ น้ำต้องกลับไปอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ค่ะ แม่น้ำไม่เป็นอะไรหรอก แกดีขึ้นมากแล้ว อีกอย่างเลขาเขาก็กำลังมาไม่ใช่เหรอ ปล่อยตัวเองให้สบายๆสักวันเถอะน้ำ ผู้เห็นน้ำแล้ว ผู้เครียดแทน ชนทิชาที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ยอมถอดใจ นั่งรถไปอย่างเงียบๆ ก่อนที่รถยนต์คันหรูจะเลี้ยวเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ และชนทิชาก็ได้รู้ว่านี่คือบ้านของเขา ได้รู้เรื่องราวที่ผ่านมาของภูดิตมากมาย ทั้งเรื่องพ่อบุญธรรมและเรื่องยายของเขา ชายหนุ่มยังคงเหมือนเดิมกับเธอทุกอย่าง ความรู้สึกที่มีให้กันก็ด้วย ตลอดทั้งวันนั้น คนทั้งสองได้เปิดใจคุยกันทุกเรื่อง ทำให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แต่งงานกันไหมน้ำ จู่ๆชายหนุ่มก็พูดขึ้น ขณะที่คนทั้งสองกำลังนั่งดูหนังด้วยกัน ในห้องดูหนังส่วนตัวของเขา เหมือนในอดีตที่ผ่านมา แต่ชนทิชากลับไม่ตอบอะไร เพราะกำลังช็อกกับสิ่งที่ได้ยิน ไม่ตอบหน่อยเหรอ น้ำไม่รู้จะตอบยังไง เรื่องทุกอย่างมันไม่เข้าที่เข้าทางเลยนะภู น้ำยังไม่อยากคิดเรื่องนี้ แล้วถ้าแม่น้ำอนุญาตล่ะ น้ำจะแต่งไหม หญิงสาวมองหน้าเขาด้วยความสงสัย อ่ะ แม่อนุญาตก็ยังไม่ตอบอีก งั้นก็แสดงว่าไม่อยากแต่งสินะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้น น้ำรักภูมาก อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับภู แต่เรื่องคุณแม่ น้ำว่ามันเป็นไปได้ยาก หญิงสาวพูดด้วยสีหน้าเป็นกังวล แต่ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรกันต่อ เสียงโทรศัพท์มือถือของภูดิตก็ดังขึ้น ทำให้ชายหนุ่มเผยยิ้มร้ายออกมา ก่อนจะกดรับสายทันที ว่าไงครับ ฉันตกลง แต่ฉันมีข้อแม้ ว่ามาครับ ผมจะพิจารณาดู ถ้าลูกสาวฉันแต่งงานกับแก บริษัทที่แกซื้อไปแกต้องยกให้ยายน้ำ แกต้องห้ามทำให้ลูกฉันลำบาก ห้ามทำให้ลูกฉันร้องไห้เด็ดขาด ไม่มีปัญหานี่ครับ แต่คุยกับลูกสาวคุณแม่หน่อยสิครับ เหมือนว่าน้ำไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะ แล้วชายหนุ่มก็ยื่นโทรศัพท์ให้ชนทิชา น้ำ คุณแม่ น้ำ แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้น้ำต้องลำบาก เหนื่อยมากเลยใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่ เมื่อก่อนคุณแม่ก็ลำบากเพื่อน้ำมาตั้งเยอะ น้ำ น้ำรักมันมากเลยเหรอลูก หญิงสาวชะงักไปทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ค่ะแม่ น้ำขอโทษนะ ที่น้ำห้ามความรู้สึกไม่ได้จริงๆ ชนทิชาน้ำตาไหลออกมาทันที น้ำมั่นใจแล้วใช่ไหม น้ำจะไม่เสียใจทีหลังใช่ไหมลูก ค่ะแม่ น้ำมั่นใจว่าภูจะดูแลน้ำอย่างดี น้ำไม่อยากให้คุณแม่เป็นห่วง ลองเปิดใจดูสักครั้งนะคะคุณแม่ ปลายสายเงียบไปสักพัก แม่ขอโทษนะ ที่ชอบบังคับลูกให้ทำตามใจตัวเองตลอด จนทำให้น้ำเป็นทุกข์ แม่ขอถือโอกาสนี้ทำอะไรเพื่อน้ำ อย่างที่น้ำต้องการสักครั้งก็แล้วกัน แม่ขอให้น้ำมีความสุขกับทางที่น้ำเลือก แม่หวังว่าน้ำจะมีสุขภาพที่ดีนะ ค่ะ คุณแม่ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ไว้เจอกันเย็นนี้นะคะ ไม่เป็นไรลูก ทเรศเขามาอยู่เป็นเพื่อนแม่แล้ว แม่มีเรื่องต้องปรึกษาเขาเยอะแยะเลย ไว้พรุ่งนี้ค่อยมานะ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยล่ะ เอาอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ทั้งสองพูดคุยกันต่อสักพักก็วางสายไป หญิงสาวจึงหันไปสบตากับชายหนุ่ม แววตาของชนทิชาคลายความกังวลลงไปมาก จนเขาสัมผัสได้ เบาใจได้บ้างหรือยังล่ะ เหมือนคุณแม่จะยอมเปิดใจให้ภูแล้วนะ ชนทิชาฉีกยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ภูดิตจึงรั้งเธอเข้ามากอด ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม โดยไม่ได้ตอบอะไรเธอ คืนนี้ค้างที่นี่นะ แต่น้าไม่มีชุดเปลี่ยนนี่ ไม่ต้องห่วงนะภูเตรียมไว้ให้หมดแล้ว หญิงสาวผละตัวออก พลางหรี่ตามองอย่างจ้องจับผิด วางแผนมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย เปล่า เขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมต่างหากล่ะ ไม่ช้าก็เร็ว สักวันน้ำก็ต้องมาอยู่ที่นี่อยู่ดีแหละ ชนทิชายิ้มรับกับคำพูดของเขา ก่อนจะโน้มเข้าไปกดจูบที่ริมฝีปากหนาของภูดิตเบาๆแทนคำขอบคุณ งั้นเราไปเตรียมมื้อค่ำกันดีกว่า ภูดิตออกความเห็นก่อนที่คนทั้งสองจะเดินลงไปยังห้องครัว เพื่อเตรียมมื้อค่ำด้วยตัวเอง ทั้งสองช่วยกันทำอาหารเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมา จะต่างออกไปก็ตรงสถานที่และฐานะความเป็นอยู่ของคนทั้งสอง ความรู้สึกเก่าๆหลั่งไหลเข้ามาทำให้บรรยากาศในห้องครัวอบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่น ชนทิชาในตอนนี้มีรอยยิ้มสดใสครั้งแรกในรอบหลายปี ซึ่งภูดิตเองก็เช่นกัน อร่อยไหม ชายหนุ่มถามขึ้น พลางยื่นมือไปหยิบเม็ดข้าวที่มุมปากของเธอออก แล้วเอาเข้าปากตัวเองแทน อาหารที่ภูทำอ่ะยังรสชาติเหมือนเดิมเลย น้ำชอบที่สุด <laughs> งั้นก็ทานเยอะๆนะ น้ำผอมลงไปมากเลยรู้ไหม นี่คงจะเป็นข้าวมื้อแรกที่น้ำจะทานหมด เพราะปกติไม่เกิน5ช้อนก็อิ่มแล้ว ชายหนุ่มยกมือขึ้นลูบศีรษะเธอเบาๆอย่างปลอบใจ ก่อนที่ทั้งสองจะทานข้าวต่อ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ชนทิชาก็ออกมาเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน แสงไฟที่ถูกประดับประดาอยู่ส่องสว่างกระทบผิวน้ำยามค่ำคืน พร้อมกับลมโชยเบาๆปะทะผิวกาย ทำให้ชนทิชารู้สึกผ่อนคลายไม่น้อย เธอได้แต่คิดกับตัวเองว่า นานแค่ไหนแล้วที่เธอไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจเช่นนี้ ขณะที่เธอกำลังยืนรับลมคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น จู่ๆก็มีแรงกอดรัดจากทางด้านหลัง เมื่อหันไปมองก็พบกับใบหน้าหล่อเหลาที่เธอเฝ้าคิดถึงมาตลอด ในตอนนี้เขากำลังอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ซึ่งหญิงสาวไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เรื่องของเธอและเขาจะเป็นไปได้ และมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง คิดอะไรอยู่ เสียงทุ้มดังขึ้นข้างหู ขณะที่สันจมูกโด่งก็คลอเคลียอยู่ซอกคอขาวเนียน ก็คิดว่าไม่นึกว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้ง <laughs> แต่ตอนนี้ก็ได้เจอกันแล้วนี่นา หญิงสาวยิ้มรับ แล้วหมุนตัวหันหน้าเข้าหาเขา แขนเรียวยกขึ้นโอบรอบลำคอชายหนุ่มเอาไว้ มือหนาก็โอบรอบเอวเธอไว้เช่นกัน ภูรักน้ำมากนะ ภูจะรักและก็ดูแลน้ำให้ดีเหมือนอย่างที่เคยสัญญากันไว้เมื่อ10 ปีก่อน น้ำก็รักภู ขอบคุณมากนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ แล้วทั้งสองก็ส่งยิ้มให้แก่กัน ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อพักผ่อน เช้าวันใหม่ ชนทิชามาโรงพยาบาลตั้งแต่เช้า เพื่อเปลี่ยนให้ทเรศได้ไปอาบน้ำจัดการธุระส่วนตัว และพอมาถึงเธอก็ได้รับข่าวดีว่า ผู้เป็นแม่ของเธอนอนดูอาการอีกแค่คืนเดียว ก็สามารถกลับบ้านได้แล้ว หลับสบายหรือเปล่า พักผ่อนเต็มที่ไหม โสภิตถามลูกสาว ขณะที่ชนทิชากำลังเก็บโต๊ะทานข้าวที่เธอเพิ่งทานเสร็จ ค่ะคุณแม่ เพิ่งหลับสนิทก็เมื่อคืนนี้เนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่ชอบตื่นกลางดึกอยู่ นานหลายเดือนเลยล่ะ โสภิตยิ้มให้ลูกสาว แม่อยากกอดน้ำ ชนทิชาได้ยินเช่นนั้นก็ฉีกยิ้มกว้าง แล้วเดินเข้ามากอดผู้เป็นแม่แนบแน่น ด้วยความรักที่เต็มเปี่ยม แม่รักน้ำมากนะ ขอโทษนะลูก ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยสนใจความรู้สึกหรือความต้องการของน้ำเลย หญิงสาวส่ายหน้าไปมา ไม่เลยค่ะคุณแม่ น้ำเข้าใจดีว่าที่คุณแม่ทำไปอ่ะ ก็เพราะรักแล้วก็หวังดีกับน้ำ ต่อไปก็ขอให้น้ำใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ใช้ชีวิตแบบที่น้ำต้องการ ทำทุกอย่างที่อยากทำ ค่ะคุณแม่ โสภิตที่โอบกอดลูกสาวอยู่ ก็ยกมือขึ้นมาเช็ดน้ำตาตัวเองออก เพื่อไม่ให้ชนทิชาเห็นก่อนจะผละตัวออกจากกัน ที่คอนโดจัดเตรียมห้องหรือยัง ทำความสะอาดเรียบร้อยหรือยังลูก โสภิตถามขึ้น เพราะเธอกำลังจะออกจากโรงพยาบาล แล้วคอนโดก็ไม่ได้ไปอยู่นาน ทำให้ไม่ได้ทำความสะอาดเลย ยังเลยค่ะ งั้นก็ไปจัดการห้องไปลูก จ้างคนมาทำ แม่อยู่คนเดียวได้สบายมาก เดี๋ยวทเรศก็มาแล้ว เอาอย่างนั้นหรอคะ โสภิตพยักหน้าอย่างมั่นใจอีกครั้ง ก็ได้ค่ะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาน้ำนะคะแม่ โสภิตพยักหน้ารับ แล้วชนทิชาก็เดินไปคว้ากระเป๋าเดินออกจากห้องไป เวลาผ่านไปสักพัก พนักงานทำความสะอาดที่หญิงสาวว่าจ้างไว้ก็มาถึง ชนทิชาก็อยู่จัดห้องต่อด้วยเช่นกัน แต่ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นซะก่อน ปลายสายคือทเรศนั่นเอง ค่ะ คุณทเรศ คุณน้ำครับ รีบมาโรงพยาบาลด่วนเลยครับ น้ำเสียงตื่นตระหนกจากปลายสายทำให้เธอใจหายขึ้นมาทันที เกิดอะไรขึ้นคะ คุณแม่เป็นอะไร คุณหญิงกิน ปลายสายพูดยังไม่ทันได้จบประโยค ก็ชะงักเงียบหายไป จนเธอต้องรีบคว้ากระเป๋าวิ่งออกจากห้อง โดยที่โทรศัพท์ยังแนบอยู่ที่หู คุณน้ำครับ น้ำเสียงของเทเรศนิ่งกว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมาทำให้เธอหยุดวิ่ง ยืนนิ่งโดยไม่ตอบอะไร ได้แต่กลั้นใจรอฟังในสิ่งที่เขากำลังจะพูด คุณหญิงเสียแล้วครับ หลังจากนั้นชนทิชาก็ร้องไห้โฮออกมาทันที ร่างบางทรุดนั่งที่พื้นหน้าทางเข้าคอนโด คนเดินผ่านไปมาต่างตกใจไปตามๆกัน ทุกคนต่างกรูเข้ามาประคองเธอให้ลุกขึ้น แต่ณตอนนั้นเธอไม่มีแม้แต่แรงจะพยุงตัว น้องเป็นอะไรมากไหมคะ อยากให้พี่ช่วยอะไรหรือเปล่า เสียงผู้หญิงที่ยืนถือแผ่นกระดาษเล็กๆพัดให้เธออยู่ถามขึ้น ช่วยโทรหาคนที่ชื่อภูดิตให้ทีค่ะ <laughs> เธอพยายามกลั้นก้อนสะอื้นเอาไว้ หญิงสาวรุ่นพี่ก็รีบกดโทรศัพท์ที่เธอยื่นให้ทันที ว่าไงน้ำ ภูมารับน้ำที่คอนโดหน่อย มาเร็วๆนะ น้ำเป็นอะไร น้ำเสียงของเขาตกใจแฝงความห่วงใยจากปลายสายดังขึ้น คุณแม่ คุณแม่เสียแล้ว ฮะ น้ำรอภูอยู่ที่นั่นนะ ภูกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ ทำใจให้สบายล่ะ แล้วเธอก็กดวางสายไป พร้อมกับน้ำตาและเสียงสะอื้น ราวกับว่ากำลังจะขาดใจ ดังระงมไปทั่วบริเวณ ทำเอาคนที่ยืนมองดูอดที่จะสงสารเธอไม่ได้1 สัปดาห์ผ่านไป บริเวณสวนหลังบ้านติดแม่น้ำของภูดิตที่มีที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ มุมโปรดที่เจ้าของบ้านชอบเป็นพิเศษในตอนนี้ มีคนมาจับจองก่อนแล้ว ชนทิชานั่งบนเปลนอน มองแม่น้ำยามค่ำคืนที่ยาวสุดลูกหูลูกตา ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้อย่างหนัก มือเล็กกำกระดาษแผ่นเล็กแน่นจนยับยุยี่ เพราะกระดาษแผ่นนั้นคือสิ่งที่ผู้เป็นแม่เขียนไว้ร่ำลาเธอเป็นครั้งสุดท้าย หญิงสาวได้รับจดหมายนั้นตั้งแต่วันแรกที่ผู้เป็นแม่จากไป แต่เธอก็ไม่กล้าเปิดอ่านจนมาถึงตอนนี้ ซึ่งเนื้อหาที่โสภิตเขียนนั้นทำให้ผู้เป็นลูกสาวถึงกับปล่อยโฮออกมาอีกครั้ง ถึงน้ำลูกรักของแม่ ตั้งแต่วันที่ลูกเกิดมาจนถึงวันนี้ แม่มีความสุขมากที่มีน้ำเป็นลูก ขอบใจน้ำมากที่เป็นเด็กดีว่าง่าย เชื่อฟังแม่มาตลอด โดยที่แม่ไม่ได้สนใจความรู้สึกน้ำเลย แม่เสียใจมากที่รู้ตัวช้าไปว่าทำให้น้ำต้องเป็นทุกข์ แม่ขอโทษนะลูก ส่วนผู้ชายคนนั้น แม่เชื่อแล้วว่าเขาจะดูแลน้ำได้ อาจจะได้ดีกว่าแม่ด้วยซ้ำ แม่ขอโทษที่กีดกันลูกกับเขา เขาให้สัญญากับแม่ว่าจะดูแลน้ำ รักน้ำ ไม่ทำให้น้ำร้องไห้ หากเขาผิดสัญญาน้ำอย่าทนนะ แม่ขอให้น้ำมีชีวิตคู่ที่ดี และมีครอบครัวที่อบอุ่น แม่คงไม่ได้อยู่ดูหน้าหลานแล้ว ทางที่แม่เลือกนี้ แม่คิดและไตร่ตรองดีแล้ว และมันไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้นที่ทำให้แม่เลือกทำเช่นนี้ แต่เป็นเพราะตัวแม่เอง แม่ไม่อาจปล่อยวางทุกอย่างได้ ทิฐิของแม่มีมากเกินไป แม่ยอมรับไม่ได้ที่เราต้องตกต่ำถึงเพียงนี้ ตกต่ำถึงขนาดที่บ้านก็ไม่มีจะอยู่ รถก็ไม่มีจะขับ แม่ยอมรับตรงนี้ไม่ได้จริงๆ และแม่ไม่อาจยอมรับความจริงอีกข้อที่ว่า คนที่แม่เคยดูถูกดูแคลนในตอนนั้นกำลังยื่นมือมาช่วยเหลือแม่ ซึ่งสิ่งเดียวที่จะทำให้แม่ปล่อยวางได้ก็คือทางนี้ แม่จึงขอเลือกจบทุกอย่างให้ตัวเองด้วยตัวของแม่เอง และเมื่อแม่จากไปแล้ว ก็ขอให้น้ำเข้มแข็ง อย่าเศร้านานนะลูก คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไป แม่รักน้ำมากนะ รักสุดหัวใจ ลาก่อน ลูกรัก สัมผัสเบาๆที่แก้มทั้งสองข้าง เรียกสติชนทิชาให้กลับมา หญิงสาวมองตรงหน้า พบว่าภูดิตกำลังซับน้ำตาให้เธออยู่ โดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่า ชายหนุ่มมาอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่แล้ว คุณหญิงว่ายังไง เขาบอกให้น้ำเข้มแข็งใช่ไหม ชนทิชามองหน้าชายหนุ่มแล้วพยักหน้ารับช้าๆ นั่นก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้น้ำร้องไห้นาน เขาอยากให้น้ำใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข น้ำเข้าใจใช่ไหม หญิงสาวพยักหน้ารับอีกครั้ง ก่อนจะโผล่เข้ากอดภูดิตแน่น ชายผู้เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเธอ ทั้งสองกอดกันอยู่นานสักพัก จนเสียงสะอื้นสงบลง ชายหนุ่มจึงผละตัวออก แล้วยกมือขึ้นลูบแก้มเนียนของเธอเบาๆอย่างปลอบใจ เขาเข้าใจสถานการณ์ของเธอเป็นอย่างดี เพราะเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วเช่นกัน แต่จะแตกต่างกันก็คงจะเป็นสาเหตุของการจากไปของคนที่รักเท่านั้น น้ำขอบคุณภูมากนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ครับ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะน้ำ ทั้งสองยิ้มให้กันและกัน เพื่อเป็นกำลังใจ หญิงสาวตอบรับเสร็จ ภูดิตก็โน้มเข้าไปจูบลงบนหน้าผากมนของเธอ หลังจากวันนั้น ภูดิตก็คอยให้กำลังใจชนทิชาอยู่ไม่ห่าง เพราะเธออยู่ในช่วงที่ต้องการกำลังใจมากที่สุด จนถึงตอนนี้ หญิงสาวกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว สภาพจิตใจก็ดีขึ้นมากแล้วเช่นกัน คนทั้งสองไปทำบุญที่วัดทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อความสบายใจของเขาและเธอ 5 ปีผ่านไป อาคินครับ คุณปู่มาถึงแล้วนะครับ ชนทิชาตะโกนเรียกเด็กชายที่อยู่ในห้องชั้นสองของบ้าน โดยที่เธอยืนอยู่ทางขึ้นบันได หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปิดประตูแรงๆ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงพื้นบ้าน ดังลั่นจากการวิ่งของเขา อย่าวิ่งครับลูกเดี๋ยวล้ม อาคิน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักธุรกิจชื่อดัง ที่ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อเหมือนพ่อ แต่ความอ่อนโยนนั้นเหมือนแม่ แถมยังควบตำแหน่งหลานชายสุดที่รักของภาคินอีกด้วย จากที่ผู้เป็นปู่จะมาเยี่ยมพวกเขา1 เดือนต่อครั้ง เมื่อหลานคลอดก็มาเยี่ยมพวกเขาสัปดาห์ละครั้ง เฉกเช่นในตอนนี้ที่เด็กชายกำลังยิ้มแป้น วิ่งออกไปหาปู่ของเขา คุณปู่อาคินคิดถึงที่สุดเลยคะ ปู่ก็คิดถึงหลานที่สุดเหมือนกัน ภาคินลูบศีรษะหลานชายเบาๆด้วยความคิดถึง สวัสดีค่ะคุณพ่อ ชนทิชายกมือไหว้อย่างนอบน้อม ภาคินก็รับไหว้ด้วยรอยยิ้มเช่นกัน ก่อนที่ทุกคนจะเดินเข้าบ้านไป ปู่ซื้อกันดั้มที่หลานอยากให้มาให้ด้วยนะ เย้ และคนที่เอาใจอาคินมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคุณปู่ ที่ไม่ว่าหลานจะอยากได้อะไร ก็หามาให้จนได้ เหมือนอย่างกันดั้มที่ว่านี้ มีเพียง1 ใน 100 ตัวในโลก และสุดท้ายภาคินก็ไปหามาให้หลานจนได้ ขอบคุณคุณปู่หรือยัง เสียงเข้มของผู้เป็นพ่อดังมาจากทางบันได ขอบคุณฮะคุณปู่ เด็กชายปีนขึ้นไปบนโซฟา แล้วหอมแก้มภาคินซ้ายขวาอย่างเอาใจ แต่ถ้าวันนี้ทานข้าวไม่หมดจานก็อดนะ ภูดิตยื่นคำขาดทำเอาลูกชายหน้าหงอยไปทันที ก็ได้ฮะ แต่คืนนี้อาคินจะไปนอนกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กชายยักคิ้วใส่ผู้เป็นพ่ออย่างท้าทายทำเอาภูดิตอ้าปากเหวอไปเลย ไม่ได้ เตียงเต็มแล้ว งั้นคุณพ่อก็ลงไปนอนที่พื้นสิฮะ อาคินจะได้นอนกอดคุณแม่คนเดียว เฮ้อ ฝันไปเถอะไอ้หนู สองพ่อลูกต่อปากต่อคำกันอย่างไม่มีใครยอมใครทำเอาคนที่มองเหตุการณ์อยู่หัวเราะออกมาอย่างขำขัน เอาละค่ะ ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเย็นซะก่อน แล้วทุกคนก็เดินเข้าห้องครัวไปพร้อมกัน วันเวลาผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว จนล่วงเลยมา5 ปีแล้ว ชนทิชาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีลูกชายที่น่ารักอีกหนึ่งคน อย่างที่ผู้เป็นแม่ได้บอกเอาไว้ เธอยังคงไปหาแม่ทุกวันอยู่เช่นเดิม เหมือนเมื่อก่อน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เธอก็ยังเสมอต้นเสมอปลายเช่นเดิม และธุรกิจที่แม่เธอสร้างมานั้น ก็กลับมาเติบโตได้อีกครั้ง โดยมีภูดิตเป็นคนบริหารงานทั้งหมด ซึ่งทเรศก็ยังคงทำงานอยู่กับเธอเช่นเดิม บริษัทก็ได้กลับมาอยู่ในมือของเธออีกครั้ง โดยภูดิตได้บอกเหตุผลว่า ขอใช้แทนสินสอดสู่ขอเธอ และตอนนี้ เธอก็มีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ อย่างที่วาดฝันเอาไว้ จบบริบูรณ์